สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน พบเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแอดมินคนเดิมค่ะ และวันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกละค่ะ และวันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับ วิญญาณแฟนเก่า มาอยู่ด้วยตลอด เรื่องนี้เคยเป็นกระแสในรายการดังรายการหนึ่งค่ะ ต้องบอกก่อนว่า เรื่องเล่านี้ถือเป็นอีกเรื่องที่น่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งที่เคยมีคนเล่าในโซเชียลค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นที่พูดถึงมาก เรียกว่าเป็นกระแสช่วงนั้นเลยก็ได้ค่ะ กับสายของคุณกรณ์ที่โทรเข้ามาเล่าเรื่องแฟนเก่า ความรู้สึกหลังจากที่ฟังเรื่องนี้ หลายคนแสดงความเห็นเข้ามาทำนองเศร้าใจและเห็นอกเห็นใจค่ะ ซึ่งแอดมินเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยฟังเรื่องนี้ เอาเป็นว่าวันนี้จะนำมาเล่าให้ฟังอีกหน ไปติดตามรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปไกลเลย คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คุณกรณ์เองเพิ่งเลิกกับแฟน และได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เพื่อนแนะนำให้ ซึ่งนิสัยของเขาและเธอคล้ายกันมาก คือไม่ค่อยพูด เงียบๆ จะพูดเฉพาะเรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่จริงๆเท่านั้น เมื่อคบหาดูใจกันมาหนึ่งปี ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คุณกรณ์กับแฟนก็ได้ซื้อคอนโดแห่งหนึ่งอยู่ย่านงามวงวาน ซึ่งตัวแฟนของเขาอยู่ต่างจังหวัดจะมาหาประมาณสองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง ช่วงนั้นคุณกรณ์บ้างานหนักมาก เพื่อที่ตนเองจะได้ผ่านโปรในบริษัท จากที่ปกติเคยเลิกงานห้าโมงเย็น เขาก็จะทำงานต่อจนเลิกงานสามทุ่มถึงสี่ทุ่มเลยก็มี และด้วยระยะเวลาที่ไม่ตรงกัน ทำให้เขาและแฟนมีปัญหากัน บางวันก็เลิกงานดึกจนต้องนอนที่บริษัท บางครั้งเวลาที่แฟนมาหาก็กลับไม่ได้เจอกัน แต่คุณกรณ์ก็จะรู้เสมอว่าแฟนมา เพราะเห็นได้จากอาหารต่างๆที่คอยทำทิ้งไว้ให้กินในห้อง เมื่อเวลาผ่านไป แฟนก็ได้เอ่ยปากบอกว่าอยากได้เวลาจากเขามากกว่านี้ ซึ่งคุณกรณ์ก็ได้ขอเวลาอีกสามเดือน เพราะจะผ่านโปรแล้ว ระยะเวลาผ่านไป คุณกรณ์ก็ยังคงบ้างานเหมือนเดิมอีก จนทำให้แฟนต้องเขียนโน้ตให้เขาว่า ถ้าไม่ยอมมองอะไร ไม่มองคนรอบข้าง ถ้าเสียไป อย่าร้องขอนะ ซึ่งในตอนนั้น คุณกรณ์ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก สองอาทิตย์หลังจากนั้น เขาโทรไปหาแฟน แต่แฟนกลับไม่ยอมรับ และในอาทิตย์ที่สามก็ติดต่อไม่ได้ โทรไปเป็นสัญญาณที่บอกว่าปิดเครื่อง คุณกรณ์เองเป็นประเภทที่ หากมีปัญหาก็จะปล่อยให้เงียบไปก่อน แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าแฟนยังมาหาอยู่เสมอ เพราะกลับมาที่ห้องก็จะเจอกาน้ำร้อนเสียบอยู่ และไมโครเวฟที่เวฟอาหาร ทำให้เขาไม่คิดอะไรมาก วันหนึ่ง คุณกรณ์เจอแม่บ้านที่คอนโด ก็ได้ถามไถ่ว่าเจอแฟนเขาไหม ซึ่งแม่บ้านก็บอกว่าเจอ และได้เปิดประตูให้ทุกวัน เพราะเธอมีปัญหากับคีย์การ์ด เมื่อได้ยินแบบนั้น เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะยังมองว่าเป็นเรื่องปกติอยู่ จนวันหนึ่ง เพื่อนโทรมาชวนให้ไปงานวันเกิด แถมบอกว่าให้ชวนแฟนไปด้วย ในวันนั้น เขาก็ได้ไปงานวันเกิดเพื่อน ทุกคนเห็นแฟนเขาหมด ยกเว้นตัวเขาคนเดียว แถมก่อนกลับ เพื่อนยังได้พูดกับคุณกรณ์ว่า ยังไม่สลดอีก ซึ่งทำให้เขารู้สึกงงๆเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรกลับไป เพราะคิดว่าเพื่อนคงพูดไปอย่างนั้น ระยะเวลาผ่านไป เขาเริ่มสงสัยว่าแฟนเขาหายไปไหน แม้จะเห็นทุกอย่างเหมือนแฟนมาหา แต่เขากลับไม่เคยเจอแฟนเลยสักที จนสุดท้ายไปสืบข้อมูลจนได้ที่อยู่ของแฟนตัวเอง และช่วงนั้นตัวของคุณกรณ์ก็ได้ว่างพอดี จึงได้เดินทางไปหาแฟนทันที และได้เจอกับพ่อแม่ของแฟนเขา เรื่องเล่าจากปากพ่อแม่แฟน ทำให้เขาอึ้งไปชั่วขณะ เมื่อเขาบอกว่า แฟนคุณกรณ์ได้เสียชีวิตไปสามอาทิตย์แล้ว ศพได้ทำพิธีกรรมและเผาไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนสาเหตุที่เธอได้เสียชีวิต ก็เพราะเป็นลูคีเมีย คุณกรณ์อึ้งจนพูดไม่ถูก ก่อนจะกลับจากบ้านแฟน เขาก็ได้รับไดอารี่เล่มหนึ่งจากพ่อแม่แฟน ซึ่งแฟนได้เขียนข้อความในไดอารี่ว่า ทำไมไม่มีเวลาให้บ้าง อยากให้รู้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งต้องการเวลา และต้องการจะบอกด้วยว่าตัวเองเป็นอะไร แต่ไม่เคยมีเวลาเลย ข้อความนั้นสะเทือนใจมาก เพราะตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน เขาไม่เคยรับรู้เลย แม้เวลาที่อยู่ด้วยกัน เขาจะเห็นแฟนตัวเองกินยาตัวหนึ่งบ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ถามไปว่าเป็นยาอะไร เขาพูดเพียงว่ากินบ่อยระวังติดนะ หลังจากกลับมาที่คอนโด ความรู้สึกหนึ่งก็เกิดขึ้น ทั้งที่อยู่คนเดียว แต่กลับรู้สึกเหมือนอยู่กับใครอีกคน เพราะว่ากาน้ำร้อนและไมโครเวฟจะถูกเสียบไว้ตลอด ซึ่งปกติคุณกรณ์จะไม่ใช่คนชอบทำอะไรแบบนี้ แต่จะเป็นแฟนของเขาเสียมากกว่า อีกทั้งแฟนของเขาอย่างชอบดื่มน้ำร้อนมาก ซึ่งวันหนึ่งก็เจอเรื่องแปลก เมื่อจู่ๆไมโครเวฟก็ดังขึ้นเอง มันแปลกมาก แต่ไม่เจออะไรมากกว่านั้น หลังจากนั้น คุณกรณ์ก็เอาเรื่องราวทั้งหมดไปเล่าให้เพื่อนฟัง และเพื่อนก็บอกว่าวันที่คุณกรณ์มางานวันเกิด เขายังเห็นแฟนคุณกรณ์ยิ้มให้อยู่เลย แม่ของเพื่อนเขาก็เห็น คุณกรณ์เองก็อยากพิสูจน์ให้แน่ใจ ว่าแฟนยังอยู่กับเขาจริงๆหรือเปล่า ก็เลยไปปรึกษาเพื่อนว่าจะทำอย่างไรดี เพื่อนเลยแนะนำว่าให้ลองเอาแป้งโรยไปทั่วห้อง แล้วอธิษฐานถึงเธอดูสิ แล้วคุณกรณ์ก็ได้ทำตามที่เพื่อนบอก โดยอธิษฐานว่า ถ้าเธอยังอยู่ ช่วยทำอะไรให้เขารู้หน่อย เพราะมีแต่คนอื่นๆที่เห็น แต่เขากลับไม่เคยเห็นเธอเลย และพอตื่นมาตอนเช้า สิ่งที่เจอก็ทำให้เขาอึ้งไปชั่วขณะ เมื่อพบรอยเท้าห้าคู่ ลักษณะเหมือนเดินจากไมโครเวฟมาหาเขา และตรงเสื้อที่เขาสวมก็มีรอยแขน เหมือนคนนอนกอดพาดกลางตัวด้วย แถมมองไปข้างตัวก็เห็นคราบแป้งอยู่ข้างๆอีก ทุกอย่างเริ่มชัดเจน จนเขาตัดสินใจบวชให้แฟนในที่สุด โดยช่วงที่บวชก็ไม่เจออะไร จนกระทั่งในวันที่สึก เจ้าอาวาสก็บอกเขาว่า แฟนรับรู้แล้วนะว่าเราบวชให้ เพราะวันที่บวชเธอก็ยังมาและมาถือผ้าไตรให้อยู่เลย เรียกว่าสิ่งที่หลวงพ่อบอกเล่นเอาคุณกรณ์อึ้งกันไปเลย จนถึงตอนนี้คุณกรณ์ก็ยังคงเก็บไดอารี่เล่มนั้นไว้อยู่ และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็ทำให้คุณกรณ์ยังไม่กล้าที่จะมีแฟนใหม่สักที เพราะยังคงฝังใจกับเรื่องนี้อยู่ และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวหลอนๆ ที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน ได้นำคลิปหลอนๆ มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ